Soccer Story ร่วมกับ ซ็อกเกอร์นิว เก้าเก้า ดอท คอม เว็บไซต์รับชมบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่องราวหน้าประวัติศาสตร์ใหม่แห่งเวทีลูกหนังฟุตบอลอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้แซงหน้า ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปกลายมาเป็นลีกกินโค้ชอย่างเป็นทางการพร้อมสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่กับการทุบสถิติเดิมที่มีการเปลี่ยนกุนซือมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลจากเดิมที่เคยบันทึกไว้ สิบ รายการต่อหนึ่งฤดูกาลจนกระทั่งการถูกปลดล่าสุดของกุนซือดังอย่างเกรแฮมพอตเตอร์และเบรนแดน ร็อดเจอร์ คือชื่อผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกสองรายล่าสุดที่โดนไล่ตะเพิดออกจากตำแหน่ง ทำให้ในปีนี้สูงสุดแดนผู้ดีสร้างสถิติปลดผู้จัดการทีมมากที่สุดตลอดกาลในซีซั่นเดียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มต้นไล่เรียงดูรายชื่อพร้อมโฉมหน้าของบรรดา สิบสอง กุนซือที่โดนความเดือดระอุของพรีเมียร์ลีกเผาจนเก้าอี้ไหม้ไปตามๆกันใน อี พี นี้ได้เลย เรามาเริ่มต้นกันที่รายแรกกันเลยกับทางด้านสกอตต์พาร์เกอร์อดีตกุนซือ เอ เอฟ ซี บอสมุน ผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนาม ห้า นัดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป สาม กุนซือหนุ่มเลือดผู้ดีไฟแรงบอร์ดมุนเลื่อนชั้นขึ้นมาได้สำเร็จแต่กลับไม่ได้รับงบเสริมทัพเท่าที่ควรทำให้พวกเขาเป็นทีมน้องใหม่ที่มีผู้เล่นหลายคนแทบจะไม่มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมาก่อนโดยความตื่นสนามของผู้เล่นที่ส่งผลให้แท็กติกทีมเกมรับเหนียวแน่นที่เคยเป็นจุดเด่นในลีกแชมเปี้ยนชิพใช้ไม่ได้ผลบนเวทีพรีเมียร์ลีกโดนคู่แข่งถลุงประตูเป็นกอบเป็นกำจนในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเขาแพ้ลิเวอร์พูลด้วยสกอร์มโหฬาร เก้า ประตูต่อศูนย์ เจ้าของทีมก็อดทนไม่ไหวนั่นจึงส่งผลให้สกอตต์พาร์เกอร์มีอันต้องเก็บข้าวของออกจากไวทาลิตี้สเตเดียมแทบจะในทันที ต่อมาเรื่องด้วยรายที่สองนั่นคือในรายการโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีผู้มีสถิติคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไปเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนี่คือการปลดผู้จัดการทีมที่น่าฉงนที่สุดครั้งหนึ่งบนเวทีพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ด้วยการผลงานระดับอ๋องที่ตัวของทูเคิลทำไว้ในฤดูกาลก่อนหน้าอย่างการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับดูจะไม่เพียงพอให้เก้าอี้ของเขามั่นคงขึ้นเลยเพราะเมื่อผลงานในต้นฤดูกาลแย่ลงติดๆกันหลายนัดเชลซีที่มีเจ้าของใหม่อย่างกลุ่มทุนอเมริกันที่นำโดยท็อดด์โบลี่ก็ไม่รอช้าที่สั่งปลดโทมัสทูเคิลทันทีในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังบุกพ่ายดีนาโมซาเกร็บในเกมยุโรปท่ามกลางความช็อกของแฟนบอลทั่วโลกซึ่งก่อนเปิดฤดูกาลโบลี่ก็ไล่ล้างบางลูกน้องเก่าอย่างเสี่ยหมีเจ้าของเดิมจนหมดสิ้นก็ไม่แน่ว่าการปลดในครั้งนี้อาจจะเกิดจากสาเหตุที่นอกเหนือจากเหตุผลในสนามอย่างเดียวก็เป็นได้ ตามมาด้วยรายที่สามในรายของบรูโน่ ลาสอดีตกุนซือทัพไอหมาป่าวูฟแฮมตันผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนาม เก้า นัดชนะ สอง เสมอ สาม และแพ้ สี่ ที่แม้ทีมจะเต็มไปด้วยนักเตะคนบ้านเดียวกันจากแดนฝอยทองก็ไม่สามารถช่วยผลงานของทัพหมาป่ากระเตื้องขึ้นได้เลยโดยเหตุผลหลักๆมาจากการที่ทีมขาดแคลนศูนย์หน้าตัวเป้าและแนวรุกตัวหลักอย่างลาอุลฮิเมเนส โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเป็นระยะระยะศูนย์หน้าตัวใหม่อย่างกอนซาโลเกเดสก็ไม่สามารถปรับตัวกับความหนักของเกมพรีเมียร์ลีกได้เลยทีมจึงทำให้ผลงานอยู่แถวโซนตกชั้นทั้งๆที่เป้าหมายเริ่มฤดูกาลคือตารางครึ่งบนจนในที่สุดวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยสิบห้า บรูโน่ ลาสจึงโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังเกมพ่ายวูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ มาถึงรายที่สี่ คุ้นหน้าคุ้นชื่อกันดีในรายของสตีวี่จีหรือสตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตกุนซือทัพสิงห์พยองแอสตันวิลล่าผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป สิบสอง นัดชนะ สาม เสมอ สาม และแพ้ไป หก อดีตตำนานขวัญใจสาวกเดอะค็อปได้เจอบทเรียนสำคัญในอาชีพกุนซือครั้งใหญ่จากการมารับงานบนพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าโดยเป้าหมายที่ต้องการนำพาทีมทัพสิงห์พยองให้กลับมาพังงาดอีกครั้งกับความที่ต้องการคืออันดับครึ่งบนของตารางแต่เจอร์ราร์ดได้ใช้งบเสริมทัพไปไม่น้อยกลับทำทีมป้วนเปี้ยนอยู่แถวโซนตกชั้นเนื่องจากต้องเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บจนปิดเทอมยาวของกองหลังตัวใหม่นั่นคือดิอาโก้ กาโลสแถมผู้ช่วยคู่บุญอย่างไมเคิลบิลที่ว่ากันว่าเป็นมันสมองของเจอร์ราร์ดก็ดันมาลาออกไปรับงานคุมทีมเต็มตัวทำให้แอสตันวิลล่าผลงานในสนามย่ำแย่ลงเรื่อยๆเกมรุกไร้ไอเดียเกมรับก็พลาดกันง่ายบ่อยๆส่งผลให้อดีตจอมทัพไดนาโมของหงแดงลิเวอร์พูลรายนี้ต้องปลิวตกเก้าอี้ในที่สุด ตามมาต่อรายที่ห้านั่นคือลาฟฮาเซนฮิตเทิลอดีตกุนซือทัพนักบุญเซาท์แฮมป์ตันผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป สิบห้า นัดชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ไป แปด กุนซือชาวออสเตรเลียฝีมือดีถูกวางตัวเข้ามาเพื่อปลุกปั้นทีมในระยะยาวแต่จนแล้วจนเล่าเวลาล่วงเลยเข้าไปปีที่สามปีที่สี่เราได้เห็นเพียงแค่ความหวือหวาของสไตล์การเล่นเท่านั้นแฟนๆไม่สามารถสัมผัสผลงานที่จับต้องได้ของทัพนักบุญภายใต้การคุมทีมของฮาเซนฮิตเทิลได้เลยไม่ว่าฟุตบอลจะมีทรงขนาดไหนแต่การที่คุมทีมมาสามปีไม่เคยทำทีมจบครึ่งบนของฤดูกาลย่อมกลายเป็นความกดดันลึกๆที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนมาขาดกระจุยในปีนี้เมื่อกุนซือชาวออสเตรเลียตัดสินใจใช้ดาวรุ่งอย่างจริงจังแต่ผลงานของเขาก็ยังคงไม่กระเตื้องขึ้นเช่นเคย เจ็ด พฤศจิกายนฮาเซนฮิตเทิลโดนเด้งออกจากตำแหน่งหลังแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบเละเทะสี่ประตูต่อหนึ่งโดยมีเนธานโจนมารับเผือกร้อนกับการคุมทีมชุดผู้เล่นที่มีอายุเฉลี่ยน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก แล้วก็มาถึงครึ่งทางกับรายที่หกคุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่แพ้กันคือบิ๊กแลมแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตกุนซือของทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดในการลงสนามไป ยี่สิบสาม นัดชนะ สี่ เสมอ หก และแพ้ไป สิบสาม เกมเลยทีเดียวหลังพาทีมเดอะท็อฟฟี่เอเวอร์ตันหนีตกชั้นได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนในปีนี้และจะเปิดฤดูกาลสถิติเกมอันลับสวยหรูแต่เกมรุกยังเป็นสิ่งที่ซูเปอร์แฟรงค์ยังไม่สามารถจูนให้ทีมเข้าได้และเมื่อเก็บผลการแข่งขันไม่ได้หลายๆนัดติดติดกันทำเกมรับค่อยๆพังทลายแลมพาร์ดไม่สามารถสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในทีมได้เลยอีกทั้งบรรดาผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะๆจนผ่านไป ยี่สิบ นัดเอเวอร์ตันต้องร่วงหล่นมารั้งท้ายตารางอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ส่งผลให้อดีตตำนานเชลซีที่ต้องระเหิดออกจากถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ในที่สุด มาต่อกันด้วยรายที่ เจ็ด กับในรายของเจสซี่มาร์ชอดีตกุนซือทัพยูงทองลีดยูไนเต็ดผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป ยี่สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด และแพ้ไป สิบเอ็ด กุนซือชาวสหรัฐอเมริกาเข้ามารับไม้ต่อทีมยูงทองที่กำลังอ่อนแรงจากการซ้อมสุดโหดของบีเอลซาบอนซึ่งแรกเริ่มมาร์ชก็ดูทำผลงานได้ดีตามสไตล์บอลเปลี่ยนโค้ชแต่แม้ในฤดูกาลนี้จะมีการเสริมทัพนักเตะที่เขาต้องการมาบ้างแล้วก็ดูเหมือนว่า ดี เอ็น เอ ของทีมที่แพ้ได้ทุกทีมชนะได้ทุกทีมจะฝังลึกเข้ามาในตัวนักเตะลีดยูไนเต็ดเราได้เห็นเกมบุกอันบ้าคลั่งที่กล้าครองบอลขึงคู่แข่งแบบไม่สนวรรณะจนกลายมาเป็นที่มาของเกมสกอร์สูงที่ยิงกันเละเทะราวกับฟุตซอลที่มักจะมีลีดยูไนเต็ดเป็นคู่ต่อสู้เสมอซึ่งทีมของมาร์ชก็หนักไปทางแพ้ซะส่วนมากพอเมื่อคุณเล่นเกมรุกแล้วอาวุธที่มีไม่หนักพอจบสกอร์ไม่ได้ก็จะโดนสวนกลับบ่อยๆทำให้เกมรับแต่เดิมที่มีก็ไม่ได้ดีเด่อยู่แล้วกลับรับภาระหนักเป็นพิเศษโดนสวนกลับจนน็อกบ่อยๆกลายมาเป็นการเก็บได้เพียง สิบแปด แต้มจาก ยี่สิบ เกมเจสซี่มาร์ชโดนปลดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ไปตามระเบียบ ตามกันมาติดๆกับรายที่ แปด เราเพิ่งเอ่ยชื่อไปเมื่อตะกี้กับรายการของนาธานโจนอดีตกุนซือทัพเดอะเซนต์เซาท์แฮมป์ตันอีกรายผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป เก้า ถือได้ว่าเป็นการปลดกุนซือคนที่สองในฤดูกาลเดียวกันเลยสำหรับทีมนักบุญซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าผู้บริหารคิดอย่างไรถือเลือกกุนซือชาวเวลที่ไม่ได้มีโปรไฟล์เลิศหรูอะไรมารับงานยากที่ลาฟฮาเซนฮิตเทิลทิ้งไว้ก็เป็นไปตามคาดเมื่อโจนก็ไม่ได้ทำในสถานการณ์ของทีมนักบุญดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ศูนย์จุดสามแปด แต้มคือคะแนนเฉลี่ยต่อนัดในเกมพรีเมียร์ลีกของกุนซือรายนี้ จากผลงาน แปด นัดเก็บใช้ได้เพียงแค่นัดเดียวและเกมที่โจนชะตาขาดก็เป็นเกมที่เขกกะโหลกสุดๆเมื่อพวกเขาฝ่ายออกนำวูฟแฮมป์ตันที่เหลือผู้เล่นแค่ สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ แต่สุดท้ายกลับรับสกอร์ไม่ได้ที่โดนทีมหมาป่ากัดท้ายเกมพ่ายคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสอง ทำให้เนธานโจนโดนเด้งจากเก้าอี้ไปตามระเบียบ เรามาต่อกันที่รายที่ เก้า กับกุนซือที่คุ้นหน้าคุ้นตาในพรีเมียร์ลีกสมัยเป็นนักเตะอย่างเดอะปัตวีเอล่าอดีตกุนซือของทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลเดียวถึงปัจจุบันโดนปลดด้วยการลงสนามไป สามสิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า และแพ้ไป สิบสี่ หลังพ่ายแพ้ให้กับไบรตันไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อดีตตำนานไอ้ปืนใหญ่ก็มีอันต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งเก้าอี้กุนซือทั้งที่จริงๆแล้วตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเมื่อฤดูกาลก่อนอดีตกองกลางเลือดน้ำหอมทำผลงานได้ไม่เลวปรับให้คริสตัลพาเลซเปลี่ยนจากฟุตบอลเกมรับจ๋าของปู่ลอยกลายมาเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่บทขยี้คู่แข่งด้วยแท็กติกพลังงานและระเบียบวินัยแต่เมื่อล่วงเข้าปี สองพันยี่สิบสาม ทัพปราสาทเรือนแก้วก็เครื่องสะดุดเอาดื้อๆไม่ชนะใครเลยเกมแล้วเกมเล่าจนไปเวลาเกือบสามเดือนของผู้บริหารจึงตัดสินใจปลดวิเอล่าออกจากตำแหน่งในที่สุด ซึ่งก็กลายเป็นว่าต้องกลับไปใช้บริการของปู่ลอยฮอตสันในวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่กลับมาคราวนี้ก็ทำลายสถิติผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่อายุมากที่สุดที่ตัวเองเคยทำไว้อีกรอบ ล่วงเลยมาถึงรายที่ สิบ กับยอดบรมกุนซือที่เอาชื่อและเกียรติยศมาทิ้งไว้ที่นี่ กับรายการของอันโตนิโอ คอนเต้ อดีตกุนซือของทีมไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป สี่สิบ นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ เจ็ด และแพ้ไป สิบสาม ยอดกุนซือแท็กติกจอมเขี้ยวจากอิตาลี กลายเป็นอีกคนที่ต้องถูกปลดออกจากทีมตามคาด หลังเริ่มมีปัญหาฟอร์มกระท่อนกระแท่น และกระทบกระทั่งกับบรรดาผู้บริหารในสโมสรมาโดยตลอด ซึ่งฟางเส้นสุดท้ายก็คงจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ลูกทีมและผู้บริหารสโมสรผ่านสื่อ หลังจากที่เพิ่งตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาสดๆร้อนๆ และในลีกตำแหน่งพื้นที่ในยุโรปก็เริ่มสั่นคลอน ซึ่งการที่ทีมหมดลุ้นแชมป์ในทุกรายการอย่างแทบจะแน่นอนในปีนี้ ส่งผลให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำสถิติไร้แชมป์เป็นปีที่ สิบห้า ติดต่อกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าระดับโซเซ่มูรินโญ่หรือคอนเต้ยังทำลายสถิติอันน่าเศร้าของสเปอร์ไม่ได้ จะมีผู้จัดการทีมคนไหนที่สามารถกอบกู้เจ้าไก่เดือยทองตัวนี้กลับมาสู่ความสำเร็จได้อีกครั้งในเร็ววัน และแล้วก็มาถึงกุนซือรายที่อันดับ สิบเอ็ด ที่เพิ่งโดนปลดมาสดๆร้อนๆกับในส่วนของบีลอต แบรนดอน ลอเจอร์ อดีตกุนซือทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ผู้มีสถิติการคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลดด้วยการลงสนามไป สามสิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ และแพ้ไปถึง สิบเก้า เกม หลังจากผลงานที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องก็รั้งตำแหน่งบ๊วยมายาวตั้งแต่ต้นฤดูกาล เพราะต้องประสบปัญหาไม่สามารถเสริมทีมได้จากกฎทางการเงิน ซึ่งสโมสรนำไปเสริมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ตัวของลอเจอร์ก็ยังคงได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องเพื่อกู้วิกฤตทีมกลับมาอีกครั้ง ด้วยตัวของเขาเอง เหตุหนึ่งก็เพราะปัญหาทางการเงินที่กล่าวไปข้างต้น แต่ทว่าการทำทีมของบิลอตก็ได้เคยสร้างผลงานน่าจดจำไว้ที่สโมสรอย่างการพาทีมจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งลอเจอร์ก็ตอบแทนความไว้ใจด้วยการพาทีมเก็บชัยชนะกระเตื้องขึ้นมาได้วูบหนึ่ง แต่พอเมื่อตลาดหน้าหนาวที่พวกเขาเริ่มเซ็นสัญญากับนักเตะได้แล้วนั้น ผลงานของทีมกลับตกต่ำลงอีกครั้ง แม้จะได้นักเตะหน้าใหม่มาร่วมทัพ ทำให้หลังแพ้คริสตัลพาเลซของปู่ลอย หนึ่งประตูต่อสอง ชนิดว่ารูปเกมเป็นรองสุดๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บอร์ดบริหารจึงหมดความอดทนและปลดลอเจอร์ ออกจากตำแหน่งทิ้งทวนการคุมทีมไว้ที่ สองร้อยสี่ เกม กับชัยชนะที่ฝากไว้ เก้าสิบหก นัด ในที่สุดก็มาถึงกุนซือรายล่าสุด แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นรายสุดท้ายของฤดูกาลนี้หรือเปล่า กับรายของเกรแฮมพอตเตอร์ อดีตกุนซืออีกรายของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ผู้มีสถิติคุมทีมในฤดูกาลปัจจุบันก่อนโดนปลด โดยการลงสนามไป สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด นี่คือกุนซือรายล่าสุดสดๆร้อนๆที่โดนความเดือดดาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่นงานเข้าอย่างจัง หลังที่เจ้าตัวรับงานของสิงโตน้ำเงินครามต่อจากโทมัสทูเคิล แต่กลับทำผลงานชนิดว่าย่ำแย่จนน่าใจหาย ทั้งๆที่เคยทำผลงานได้สุดปังกับสโมสรเดิมอย่างไบรตัน จนท็อดโบลี่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเขาและทีมงานเพื่อดึงตัวมาจากทัพนกนางนวลเป็นจำนวนเงินกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ แถมยังมีการเซ็นสัญญาผู้เล่นในตลาดหน้าหนาวไปหลักร้อยล้านปอนด์ แต่เชลซีในมือของพอตเตอร์กลับกลายเป็นทีมที่ไม่มีความแน่นอน หาแผนการเล่นที่เหมาะสมของตัวเองไม่เจอ เก็บแต้มได้น้อยสุดๆ โดยเฉพาะเกมในบ้านที่ควรจะเป็นจุดแข็ง พอตเตอร์เก็บชัยชนะได้เพียงแค่ สี่ เกมจาก สิบเอ็ด เกมเท่านั้น สุดท้ายถึงแม้ทำผลงานผ่านเข้ารอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ผลงานอันดับ สิบเอ็ด ในฟุตบอลลีก กับการลงทุนระดับ ห้าร้อย ล้านปอนด์คงเป็นสิ่งที่เสี่ยท็อดให้อภัยไม่ได้อีกต่อไป พอตเตอร์โดนปลดมาหมาดๆเลือดยังซิบๆอยู่เลย เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังพ่ายแอสตันวิลล่าคาบ้าน ศูนย์ประตูต่อสอง และนี่คือทั้งหมดของ สิบสอง รายชื่อกุนซือลีกที่ไปไม่รอดโดนปลดออกจากตำแหน่งจนทำสถิติขึ้นมาสูงสุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ลูกหนังแดนผู้ดี กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรากันนะครับ ท่านสามารถรับชมบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซ็อกเกอร์นิวเก้าเก้า ดอท คอม